ผมมักจะได้รับคำถามอยู่เสมอนะครับว่าเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพระเจ้ามีจริงในเมื่อประสาทสัมผัสของเรานั้นจับต้องไม่ได้เวลาเราพูดว่าประสาทสัมผัสของเราจับต้องไม่ได้เนี่ยคนจะเข้าใจกันว่าหมายถึงประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราจับต้องไม่ได้คำตอบโดยคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยชีวิตของเราที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่เราอาศัยกันอยู่เนี่ยนะครับเราไม่ได้นิยามว่าอะไรคือสัจธรรมโดยตัดสินกันเพียงแค่ประสาทสัมผัสทั้ง5เท่านั้นไม่ใช่ความจริงที่เราบอกว่ามันเป็นความจริงที่มีอยู่ในโลกเนี่ยนะครับเราไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ตัดสินอย่างเดียวไม่จริงแต่เราใช้ประสาทสัมผัสทางอ้อมจากทั้ง5ชนิดเนี่ยเป็นสิ่งตัดสินซึ่งในทางปรัชญาเนี่ยมันต้องตั้งคำถามว่าไอ้คำว่าประสาทสัมผัสทั้ง5เป็นตัวตัดสินว่าสิ่งนั้นจะมีอยู่จริงเนี่ยขอบเขตมันอยู่ตรงไหนเช่นคนที่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากสิ่งที่เขาเรียกผมไม่อยากใช้คำว่าลิงมันก็ไม่ใช้เอาเอฟก็ได้เอาเรื่องอะไรก็ตามแต่เอาว่ามันคล้ายๆลิงแล้วกันอย่าจ้อแจ๊กับคำศัพท์กับผมมากนะที่เราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นความจริงที่เอามาเป็นคำอธิบายของแหล่งกำเนิดเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยคำถามมีว่าเราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ตัดสินหรือเปล่าว่ามันมีอยู่จริงบางคนอาจจะบอกว่าเราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ตัดสินอะไรคือคำว่าประสาทสัมผัสทั้ง5ที่ตัดสินในกรณีนี้ถ้าใช้ตามปรัชญาของมาร์กจริงๆเพราะมาร์กเป็นบิดาแห่งปรัชญาประสาทสัมผัสทั้ง5นี่แหละหมายความว่าคุณจะต้องเอาปรากฏการณ์ที่ได้มีวิวัฒนาการต่อหน้าให้คุณเห็นจะๆว่าบรรพบุรุษของมนุษย์อันนั้นได้กลายร่างได้วิวัฒนาการเป็นมนุษย์จริงๆเห็นกันต่อหน้าจะๆแบบนั้นถึงจะเรียกว่าเป็นนิยามของประสาทสัมผัสทั้ง5ตามปรัชญาของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้จริงๆแต่ไม่ใช่การพิสูจน์ทางอ้อมด้วยการเอาหลักฐานทั้งทางอ้อมบางทีก็อ้อมมากเอากระดูกอะไรต่อมีอะไรมาแล้วก็ต่อเป็นเรื่องว่านี่คือทฤษฎีที่อธิบายแบบนี้ในคำอธิบายจริงๆไม่ถือเป็นประสาทสัมผัสทั้ง5ในคำอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่มีตรรกะข้อหนึ่งเขาบอกว่าหลายคนมักจะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำเนี่ยเป็นการตัดสินจากประสาทสัมผัสทั้ง5แต่บางทีไม่ใช่เช่นคุณเอาเหล็กแท่งหนึ่งโยนลงไปในน้ำจมป่ะจมคุณบอกว่าเนี่ยมันคือประสาทสัมผัสทั้ง5เราตัดสินได้จากประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วว่ามันจมและถ้าคุณทึกทักไปว่าฉะนั้นแล้วเรือที่มันเอาเหล็กแล้วมาต่อกันใหญ่เป็นเรือเนี่ยแล้วคุณสรุปว่าถ้าโยนลงไปในน้ำให้มันอยู่ในนั้นมันคงจมแน่ๆสรุปถูกป่ะไม่ถูกนี่เป็นตรรกะข้อหนึ่งที่บ่งชี้ว่าบางครั้งตัวอย่างที่คุณได้ทดลองด้วยการเอาเหล็กแค่แผ่นเดียวโยนลงไปในน้ำแล้วมันจมอ่ะแล้วคุณก็ใช้เหตุผลต่อยอดลงไปว่าขนาดเหล็กแผ่นเดียวยังจมเหล็กสัก10แผ่นสัก20แผ่นรวมกันมันหนักกว่าเดิมมันน่าจะจมแต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ยอมรับในทางประสาทสัมผัสที่เราทดสอบกันมันก็ไม่ยอมรับเพราะเรือมันไม่จมตัวอย่างที่ผมยกมาผมกำลังจะบอกว่าให้ระวังบางครั้งสิ่งที่ถูกสรุปออกมาว่าเป็นความจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คุณได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งและคุณก็สร้างข้อสรุปออกมาอีกเสี้ยวหนึ่งซึ่งมันไม่เป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกันว่าจะต้องสรุปแบบนั้นผมถึงบอกว่าถ้าจะเอาเพราะว่าเวลาจะพิสูจน์พระเจ้าจะให้ผมลากพระเจ้าลงมาบนโลกบอกเอามาคุยต่อหน้าผมถึงจะเชื่อว่ามีอยู่จริงงั้นไปเอาที่วิวัฒนาการต่อหน้าบรรพบุรุษมนุษย์เอามาให้ผมดูไม่เอากระดูกไม่เอาทางอ้อมเอาทางตรงถึงจะแฟร์กันคุณก็ทำไม่ได้หรืออีกอย่างหนึ่งเช่นที่นั่งกันอยู่ที่เนี่ยใครเคยเห็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะจะซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนก็แล้วแต่ใครเคยเห็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งบังเกิดขึ้นจากสิ่งไม่มีชีวิตบ้างมีไหมบังเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตนะครับบังเกิดเองด้วยนะห้ามเอาห้อง แลบทดลองมาตอนที่วิวัฒนาการไม่มีห้องแลบให้ทดลองนะครับมีปะไม่มีนั่นหมายความว่าถ้าอาศัยเชิงประจักษ์มนุษย์ไม่รู้จักการบังเกิดของสิ่งมีชีวิตจากสิ่งไม่มีชีวิตมนุษย์ไม่รู้จักประสบการณ์ของมนุษย์ไม่เคยเจอแบบนี้ฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งจะเกิดขึ้นจากสิ่งไม่มีชีวิตไม่ใช่การพิสูจน์ด้วยหลักของประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่ว่าคุณจะเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆที่ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยเหมือนกับจะหาคำตอบตอนมันมีชีวิตแล้วแล้วก็ค่อยๆวิวัฒนาการตัดบทไปตอนที่มันยังไม่มีชีวิตอ่ะมันเป็นชีวิตได้ยังไงต่อให้มีคำอธิบายหลักฐานอยู่ไหนแบบเชิงประจักษ์ผมกำลังจะบอกว่านักวิชาการสายที่เชื่อพระเจ้าเขาก็จะบอกว่าเราเชื่อในการมีอยู่จริงของพระเจ้าได้นี่นะครับไม่จำเป็นจะต้องจับต้องได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่ใช่เงื่อนไขว่าเราจะเชื่อว่าพระองค์มีจริงเนี่ยจะต้องอาศัยการพิสูจน์แบบต่อหน้าคือพระองค์ทรงสำแดงเดชหรือปรากฏกายต่อหน้าเราไม่ใช่ข้อพิสูจน์ไม่จำเป็นว่าจะต้องพิสูจน์ว่าสิ่งหนึ่งจะมีอยู่จริงด้วยกระบวนการนี้เท่านั้นไม่จำเป็นเพราะเรายังมีการพิสูจน์ว่าอะไรคือความจริงจากการพิสูจน์ทางอ้อมจำคำศัพท์ผมไว้ดีทางอ้อมเราได้ข้อสรุปว่าชีวิตจะบังเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตที่เป็นเหตุไม่ได้นั่นก็หมายความว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งจะต้องบังเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งการที่เราจะเชื่อว่าอะไรมีอยู่จริงอะสิ่งนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องจับต้องได้ด้วยกับประสาทสัมผัสทั้ง5ทางตรงเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยกับประสาทสัมผัสทั้ง5แบบทางอ้อมมันก็เหมือนกับที่เราบอกว่ากฎเกณฑ์ทางธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกที่เรามักจะใช้คำว่ากฎทางวิทยาศาสตร์นะไอตัวกฎมันคืออะไรเรารู้ว่าตัวกฎมีจริงเนี่ยเพราะเราจับต้องตัวกฎได้หรือเพราะเราศึกษากลไกของธรรมชาติและเราเห็นว่ามันดำเนินอยู่ตามรูปแบบเดิมตายตัวเราก็บอกว่ามันมีกฎที่อยู่เบื้องหลังการที่เราสรุปว่ามันมีกฎที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราพิสูจน์ทางตรงหรือทางตรงหรือทางอ้อมทางอ้อม